สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มี สวัสดีนะครับก่อนอื่นนะครับสวัสดีกันก่อนทักทายกันก่อนนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ชาววงการพระเครื่องก็ดีชาวตลาดนัดก็ดีและทุกๆสาขาอาชีพนะครับวันนี้ ก็ วันนี้ผมมีเพลงใหม่นะครับ เพลงเพลงเก่านะครับในเวอร์ชั่นใหม่ มาแนะนำกันสักหนึ่งเพลงช่วงนี้ก็ไม่สามารถที่จะเล่นดนตรีหรือไปงานคอนเสิร์ตอะไรกันได้นะครับก็เลยต้องติดตามกันในโลกโซเชียลนะครับ วันนี้ ก็ได้อาจารย์ไก่ชันชลานะครับมาอะคูสติกกีตาร์ให้นะครับในรูปแบบของอะคูสติก ชื่อเพลงว่า ไม่ลืมปากพนังนะครับเป็นเรื่องราวของกับผมเองนะครับซึ่งเป็น คนกำเนิดที่อำเภอปากพนังโดยแท้จริง นะครับก็เลยหยิบเพลงนี้ขึ้นมาในรูปแบบอะคูสติกก็เลยลอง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 ฟังดูนะครับวันนี้ลองฟังดูแล้วก็ลองติดตามกันดูนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องตะโพน Channel กันนะครับอ่ะมาฟังกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา บ้าน ของพี่อยู่ปากพนัง เรื่องราวความหลัง ที่ต้องจากปากนังมา ใครคงไม่รู้กับสิ่งที่มันผ่านมา เจ็บปวดเกินกว่า จะหาคำอธิบาย บ้าน ของพี่อยู่ปากพนัง เรื่องราวความหลัง ยังฟังอยู่ในหัวใจ ใช่ลืมบ้านเกิด ถิ่นกำเนิดเกิดกายแต่โลกนี้ช่างใจร้ายทำให้ต้องจากบ้านมา หมอเด็กใจดำเธอทำฉันแทบเสียคน เด็กปากนัง มันจน เด็กข้างถนนริมเล หาปูหา ปลา ทำร้ายทำนาปนเป ไอเด็กปากนังไม่เท เธอจึงหัน หัวใจ ฉัน ไม่เคยลืมปากพนัง คิดถึงความหลัง บางครั้งนั่งน้ำตาไหล หาดทรายสายลม สะพานเชื่อมโยงหัวใจ คนบกคนเลรวมไว้ ฉันอยากลบไปปากนัง หม้อแดกใจดำเธอทำฉันแทบเสียคน เด็กปากนังมันจน เด็กข้างถนนริมเล หาปูหาปลา ทำร้ายทำหน้าปนเป ไอ้เด็กปากนังไม่เท เธอจึงหันเห หัวใจ ฉัน ไม่เคยลืมปากพนัง คิดถึงความหลัง บางครั้งนั่งน้ำตาไหล หาดทรายสายลม สะพานเชื่อมโยงหัวใจ คนบกคนเลรวมไว้ ฉันอยากลบไปปากนัง ขอฝากเพลงนี้ถึงใคร อยากให้